และยังพบผู้ที่หลบหนีออกมาจากขบวนการคอลเซ็นเตอร์เข้ามาที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดก็คือชายแดนฝั่งจังหวัดสุรินทร์มีคนไทย 9 คนค่ะอ้างว่าหนีออกมาจากเมืองโอเสม็ดประเทศกัมพูชาเข้ามาขอความช่วยเหลือเพราะว่าถูกขบวนการคอลเซ็นเตอร์ทำร้ายร่างกาย ตำรวจยังคงสอบปากคำกลุ่มคนไทย 9 คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากตำรวจเมื่อวานทั้งหมดอ้างว่าหลบหนีมาจากเมืองโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาเพราะถูกขบวนการคอลเซ็นเตอร์ทำร้ายค่ะ ทั้งหมดให้ข้อมูลบอกว่าบางคนรับจ้างเปิดบัญชีม้าบางคนทำหน้าที่เชื่อมโยงนำพาคนเปิดบัญชีม้าข้ามแดนไปทำงานที่โอเสม็ดแต่หลังจากทางการไทยกวาดล้างคอลเซ็นเตอร์และธนาคารสั่งปิดบัญชีม้าก็เลยทำงานไม่ได้จึงตัดสินใจหลบหนีออกมาเบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบพฤติกรรมของทั้ง 9 คนเพื่อแยกระหว่างผู้เสียหายกับกลุ่มที่เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมกระทำความผิดส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 บอกว่าได้ประสานกับตำรวจกัมพูชาให้ตรวจสอบขบวนการคอลเซ็นเตอร์ในเมืองโอเสม็ดและตรวจสอบในพื้นที่หากพบว่าเป็นแหล่งกบดานของผู้กระทำความผิดจริงอาจเสนอให้มีการพิจารณาตัดไฟตัดสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
คือสักครู่ได้ติดต่อไปทางกับผู้หัวหน้าตำรวจในส่วนซึ่งมีความสำคัญเกี่ยวกับดูแลในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้นัดประชุมกันนะว่าวันจันทร์เนี่ยก็เราเอาผู้นำนะครับแล้วที่สามารถตัดสินใจได้มาพูดคุยกับทางกองกำลังทางแนวแถวมั่นคงชายแดนทั้งหมดนะครับ แล้วก็หามาตรการป้องกันเดียวกันนัดกันประชุมกันที่วันจันทร์เนี่ยนะฮะจะให้ทางกัมพูชาส่ง หัวหน้าตำรวจซึ่งเข้าใจปัญหาต่างๆนะครับมาร่วมกันแก้ไขปัญหาในส่วนของภูธรจังหวัดเอง ผมก็ได้สั่งการไปทางภูธรจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลให้หามาตรการและก็แนวทางร่วมกัน มาป้องกัน ส่วนทางทหารเนี่ยผมจะประสานทหารว่าเรารู้ว่ามีมาตรการไหนที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ครับ
เมืองโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยในกัมพูชาครับจุดนี้เนี่ยอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับห่างจากชายแดนประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้นครับเป็นเมืองชายแดนขนาดเล็กนะครับไม่มีชุมชนหนาแน่นมีเพียงคาสิโน1แห่งไม่มีคอมเพล็กซ์หรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรแต่กลับพบว่ามีการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมก่อสร้างอาคารที่พักขนาดใหญ่ครับ
ในช่วง1ปีที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงจับตาความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดเพราะมีข้อมูลว่าขบวนการคอลเซ็นเตอร์ย้ายเข้ามาตั้งฐานการทำงานตั้งแต่ปีที่แล้วโดยมีการเช่าพื้นที่บริเวณคาสิโนและอาคารด้านหลังเป็นสถานที่ทำงานค่ะ ส่วนมาตรการป้องปรามขบวนการคอลเซ็นเตอร์นอกจากเข้มงวดการเข้าออกตลอดแนวชายแดนแล้วฝ่ายความมั่นคงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมตัดท่อน้ำเลี้ยงทั้งการปรับลดเสาสัญญาณโทรศัพท์มาตรการตัดไฟฝั่งกัมพูชาซึ่งอยู่ระหว่างการหารือนะคะจากข้อมูลของกองกำลังสุรนารีระบุว่าถ้ามีการตัดไฟจริงจะไม่กระทบกับชุมชนฝั่งกัมพูชาเพราะว่ากัมพูชามีการขยายเขตไฟฟ้าจากเมืองเสียมราชมาถึงที่จังหวัดอุดรมีชัยแล้วค่ะ